สวัสดีครับผมสิทธินันท์ ไม่ทองครับท่านครับวันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับเรียนภาษานะครับที่น่าสนใจมากนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแอปนี้หน้าตาเป็นอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรและเราจะสามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างไรกันนะครับโอเคไปดูกันครับสำหรับแอปเรียนภาษานี้นะครับชื่อว่าแอป JADOH นะฮะ JADOH นะฮะเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษซึ่งจริงมีภาษาอื่นด้วยนะภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีใครสนใจก็สามารถลองเข้าไปดูได้นะครับ ทำไมต้องเรียนผ่าน JADOH นะครับเพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือได้ดังนั้นแสดงว่าเราสามารถที่จะอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนภาษาได้นะครับเรียนผ่านบทเรียนที่เป็นภาพยนตร์เพลงข่าวที่ทันสมัยมีการอัปเดตคำศัพท์ใหม่ๆอยู่ทุกวันนะฮะแล้วก็มีบทเรียนเฉพาะที่ JADOH ได้จัดเอาไว้ให้รวมไปถึงอัลกอริทึมครับที่ช่วยจัดระเบียบการเรียนรู้สมมุติเราเรียนไป1บทเรียน2บทเรียนแล้วยังมีคำศัพท์บางคำหรือว่าประโยคบางประโยคที่เรายังไม่ค่อยแม่นยำนะครับอัลกอริทึมเนี่ยก็จะจัดบทเรียนขึ้นมาให้เราซ้ำให้เราได้ฝึกทบทวนนะครับให้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้นนั่นเองรวมไปถึงมีแบบทดสอบนะครับของคำศัพท์ใหม่ๆทุกวันด้วยนั่นเอง สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับดาวน์โหลด JADOH เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ แล้วก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับกดเข้าไปที่แอปตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเจอหน้าต่างยินดีต้อนรับแล้วก็คำอธิบายต่างๆของ JADOH ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือว่าอะไรของเขานะครับก็สามารถกดเลื่อนลองเลื่อนอ่านดูได้นะก่อนที่เราจะกดเริ่มเรียนกันได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบครับเขาก็จะให้เราล็อกอินครับเราสามารถเลือกที่จะล็อกอินได้ไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน Gmail นะครับ สำหรับผมแนะนำให้ล็อกอินผ่าน Gmail นะครับที่ลงชื่อเรานะชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลือกได้เลยนะทุกคนแล้วพอกดเข้ามาครับก็สามารถเลือกภาษาพื้นฐานนะครับที่ว่าเราเนี่ยเหมาะกับภาษาไหนที่สุดนะครับภาษาหลักที่คุณถนัด ผมก็จะเลือกเป็นภาษาไทยนะใครเป็นคนแบบเก่งญี่ปุ่นอาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้กดภาษาไทยครับแล้วกดถัดไปได้เลยครับเข้ามาที่หน้าแรกครับดูทางซ้ายมือล่างนะฮะจะเจอคล้ายๆกับกล้องส่องทางไกลนะฮะเป็นรูปคำว่าค้นพบที่หน้านี้ครับก็จะรวมเนื้อหาทั้งหมดเลยที่มีอยู่บน JADOH แล้วเขาก็มีการ ปรับปรุงนะครับพัฒนาคำศัพท์หรือว่าเนื้อหาใหม่ๆอยู่ทุกวันนะฮะอย่างเช่นอันนี้ผมเอามาจากช่วงเวลาที่มิลลิกำลังดังเขาเอามิลลิขึ้นมาครับเป็นเพลงอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเรียนจากภาพยนตร์นะครับเรียน TOEIC จากภาพยนตร์ก็ได้นะครับรวมถึงมีเนื้อหาของ TOEIC โดยตรงก็มีนะฮะ TOEIC Practice Test อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ หรือจะเรียนภาษาอังกฤษ at work ใครที่เป็นคนทำงานนะครับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเหมาะที่จะเข้าไปเรียนในส่วนของตรงนี้เลยเรียนผ่าน music มีเพลงดังๆขึ้นมาให้ก็เป็นคลิปเพลงแล้วก็ไปเรียนเนื้อหาเพลงได้จาก music นะครับ JADOH น่าสนใจมากๆนะครับทุกคน เรียนหลักสูตรที่ JADOH จัดให้เป็นพิเศษครับมีตั้งแต่ basic ระดับกลางระดับสูงนะครับก็ลองเข้าไปเลือกได้นะครับกดที่ ปุ่มด้านล่างนะสังเกตนะที่เป็นรูปคล้ายๆกับหมวกของชุดครุยนะฮะก็กดคำว่าหลักสูตรก็สามารถลงเรียนได้ตามปกติเลยครับ ผมจะลองหยิบขึ้นมาสักหนึ่งเรื่องนะครับ เรียนรู้สักหนึ่งเรื่องนะ วันนี้เห็นสังเกตหนังเรื่องนี้น่าสนใจมากก็คือ The Adam Project นะครับ เป็นหนัง feel good นะ สนุกมากนะครับ แนะนำให้ไปดู <laughs> spoil หนังอีกแล้วอ่ะกดเข้าไปดูฮะ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอคล้ายๆแบบนี้ครับสองแล้วแต่เรื่องนะ บางอันอาจจะมีหลายบทเรียนนะครับ อันนี้มีอยู่ 2 บทเรียนด้วยกันนะครับ Adam Project Official Teaser นะครับ1กับ2อ่ะกดเริ่มเรียนได้เลยนะครับ เริ่มเรียนเขาให้เลือกนะ ระหว่างแบบทดสอบกับเริ่มเรียน ก็กดเรียนนะฮะพอกดเรียนเนี่ยก็จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ มีวิดีโอนะครับ แล้วก็มีคำศัพท์อยู่ด้านบน มีคลิปวิดีโอ พอเรากด play ที่วิดีโอเนี่ยก็จะเล่นคำศัพท์ พร้อมกับมีคำอธิบาย แล้วก็มีเสียงให้เราได้ฟังด้วย ก็จะดูว่าคำศัพท์เนี้ยมันอยู่ตรงนี้นะ มันแปลว่าอะไรนะครับ แล้วเราก็ได้ยินเสียงของมันด้วย ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากนะครับ ได้ทั้งอ่าน ได้ทั้งฟังนะครับ ได้ทั้งออกเสียงไปในตัว สังเกตว่า1คลิปเนี่ยจะมีอยู่ 6 บทเรียนนะครับ เมื่อเราเรียนครบเนี่ยมันก็จะมีสีแดงขึ้นมาตรงนี้ แล้วแต่ด้วยนะครับว่าเรื่องนั้นมีกี่บทเรียน บางเรื่องอาจจะมี 10 บางเรื่องอาจจะมี 5 บางเรื่องอาจจะมี 3 ก็ดูตามความเหมาะสม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ easy นะครับ บอกระดับ ถ้าเป็น part นี้ก็เป็น part medium ระดับกลาง แล้วก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับ กดถัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนมาถึงการทำแบบทดสอบนะครับ ก็จะมีหน้าต่างได้ขึ้นมา 3 วินาที 3 2 1 แล้วก็กดเริ่ม หรือเราจะกดเริ่มข้ามนับถอยหลังก็ได้นะ แล้วจากนั้นเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับบางคำถามนะ บางแบบทดสอบเนี่ย ก็จะเป็นภาษาไทย แล้วก็ให้เลือกภาษาอังกฤษ นั่นเป็นความลับตอบอันไหนดีครับ that classify หรือว่า that unqualified หรือว่า that satisfy อ่ะอยากตอบอันไหนพิมพ์ใต้คลิปมานิดนึงนะฮะ แล้วก็หรือนะครับ ก็จะเป็นการเรียงคำศัพท์แบบนี้ หรือว่าข้างบนนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วข้างล่างเป็นภาษาไทยก็ได้ ก็เขาก็จะวนไปเรื่อยๆให้เราได้ฝึกนะครับคำศัพท์ต่างๆ แล้วก็ฝึกการตอบประโยคนะครับ ว่าประโยคนี้พูดว่าอะไรนะครับ ก็ได้อ่านได้คิดได้ทำนะครับ แล้วก็ได้ทบทวนเนี่ยดีมากเลยนะทุกคน จากนั้นครับไปลองกดคำว่าแบบทดสอบดูนะครับ สมมุติเราเรียนจบแล้วนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยดูว่าเราได้กี่บทเรียนนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ได้1เลข1ก็คือ1บทเรียน ดูสถิติที่สำคัญผมขยายขึ้นมาให้ดูครับ วันนี้เรียนไปแล้วกี่คำศัพท์ อันนี้ไม่ใช่ต่อวันนะทุกคน มันจะเป็น เราเรียนไปแล้วกี่คำศัพท์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ แล้วก็ความแม่นยำที่เราเรียนเนี่ยเราทำแบบทดสอบเนี่ยได้ระดับความแม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำคัญนะ ยิ่งเราเรียนเยอะเก่งเยอะนะครับ เราอาจจะได้ความแม่นยำที่สูงขึ้นนะฮะอันนี้ผมทำเล่นๆกดเล่นๆนะทุกคนได้ 83 จริงๆ 90 กว่านะแล้วก็คะแนนที่เราสะสมนะครับ เราอาจจะจัดกลุ่มการเรียนรู้แข่งกับเพื่อนได้ว่าแข่งกันสัปดาห์หนึ่งต้องได้สักกี่คะแนนอะไรแบบนี้ก็สนุกไป รวมถึงมีคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านล่างครับเริ่มทำแบบทดสอบเนี้ยเราสามารถกดเริ่มทำแบบทดสอบเนี้ยได้ทุกวันเลยนะมันก็คือการฝึกทบทวนนะครับคำศัพท์ที่เราตอบผิดหรือว่ายังตอบได้ไม่แม่นยำนะครับแล้วก็มากดตรงนี้ระบบเขาก็จะมีอัลกอริทึมจัดการเรียนรู้ให้เราอาจจะผสมหลายเรื่องเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องจากหนังที่เราเรียนไปแล้วอันที่หนึ่งหรือว่าคุณเรียนเพลงเรียนบทเรียนนู้นเขาก็จะมารวมกันให้เราได้ฝึกทำแบบทดสอบก็เอาไปทดลองเล่นได้นะครับกดเริ่มทำแบบทดสอบเนี่ยก็จะรวบรวมมาให้ผ่านอัลกอริทึมที่เหมาะสมให้เราได้เรียนสนุกแล้วก็ได้ฝึกทบทวนนั่นเอง กดที่โปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ด้านล่างตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยที่น่าสนใจก็คือคำว่าคำศัพท์นะคำศัพท์เนี่ยก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราได้เคยเรียนไปแล้วถ้าเราคำไหนที่เรายังจำไม่ได้หรือว่าเราอยากจะมาทบทวนนะครับอาจจะกดหัวใจมันก็จะกลายเป็นคำศัพท์ที่เราสนใจอย่างเงี้ยผมได้เรียน pass out อ๋อ pass out แปลว่าเป็นลมเนี่ยปกติใช้ sick sick ไม่สบายหรือเปล่าอ่ะได้รู้ได้คำศัพท์ใหม่แล้วเวลาเราไปคุยกับเพื่อนเฮ้ยคนนั้น pass out อ่ะเป็นลมอะไรประมาณอย่างนั้นก็สนุกนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ได้โค้ดสำหรับเรียนเป็นกลุ่มนะครับเข้าเรียนแบบว่าเป็นกลุ่มองค์กรนะก็ใส่โค้ดตรงนี้ครับกดที่คำว่าการเชิญนะแล้วก็ใส่โค้ดที่ได้รับไปใครได้โค้ดอะไรก็ไปใส่เอานะครับแล้วก็กด submit นะครับได้เลยเรียบร้อยก็จะ success นะครับจบแล้วนะครับคุณก็สามารถเรียนเป็นกลุ่มได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับโอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นทั้งหมดของการเข้าไปเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน JADOH นะครับ JADOH นี่ชอบออกเสียงเป็น JADOH นะครับ JADOH นะฮะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับเรียนภาษานะภาษาอังกฤษภาษาจีนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ก็ลองไปทดสอบกันดูได้นะครับสนุกมากๆได้ความรู้และมีสาระครับผมขอบคุณครับ